สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมกันที่จะสงบจิตสงบใจ ในการที่พวกเราจะตั้งใจฟังพระดำรัสของพระบิดาเจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน สำหรับในวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยเรากำลังตรัสกับเจ้าจากส่วนลึกแห่งนิรันดร์กาลเราเป็นพระเจ้าแม้ก่อนที่แผ่นดินโลกจะถือกำเนิดขึ้นเจ้าได้ยินเสียงเราณส่วนที่ลึกที่สุดของตัวตนเจ้าซึ่งเป็นที่ที่เราสถิตอยู่เราคือพระคริสต์สถิตในพวกเจ้าอันเป็นความหวังที่ได้รับศักดิ์ศรีเราพระเจ้าและพระผู้ไถ่ของเจ้าดำรงอยู่ภายในเจ้าจงเรียนรู้ที่จะเข้ามาหาเราผู้ทรงพระชนอยู่ในการแสวงหาเราในความเงียบ ยามที่เจ้าเฉลิมฉลองการประสูติของเราที่เมืองเบธเลเฮมจงเฉลิมฉลองการบังเกิดใหม่ของเจ้าสู่ชีวิตนิรันดร์ด้วยของขวัญอันยิ่งใหญ่นี้คือเหตุผลเดียวที่จะได้มายังโลกที่เต็มไปด้วยความบาปลูกที่รักเอ๋ยจงรับเอาของขวัญชิ้นนี้ด้วยความยำเกรงและความถ่อมใจเถิดจงใคร่ครวญถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของเราให้ใจของเจ้าซาบซึ้งในพระคุณของเราจงให้สันติสุขของเรานำพาจิตใจของเจ้าและจงมีใจขอบพระคุณอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ ในสดุดีบทที่เก้าสิบข้อสองก่อนที่ภูเขาทั้งหลายจะเกิดขึ้นมาก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ด พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่าในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรี โคโลสีบทที่สามข้อสิบห้าและจงให้สันติสุขของพระคริสต์ครองจิตใจของท่าน พระเจ้าทรงเรียกท่านไว้ให้เป็นกายเดียวด้วยเพื่อสันติสุขนั้น และท่านจงมีใจกตัญญู อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคน คอยดูแลตักเตือนให้ทุกคนทำแต่ความดี พระองค์เจ้าข้าลูกขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ลูกๆทุกคนขอให้พระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในอาชีพหน้าที่การงานการเงินให้สำเร็จไปด้วยดีและไม่มีปัญหาต่างๆในครอบครัว พระองค์เจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตา ต่อลูกและทุกคนตลอดมา พระองค์เจ้าข้าลูกกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ